โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมอยู่กับผมนะครับ PerKunGz นะผมก็วันนี้นะผมอยู่ใน map ที่มีชื่อว่า King Piece นะครับโอเคก็วันนี้นะครับผมก็จะมา สุ่มผลนะผมด้วยงบห้าล้านนะผมอันนี้ก็เพิ่งฟาร์มมานะผมเพิ่งอันนี้ผมฟาร์มเองนะอันนี้ผมฟาร์มเองนะเออนะครับ ซึ่งถามว่าห้าล้านมันน้อยไหมมันก็ เยอะสำหรับผมมั้งแต่ผมไม่รู้ว่าคนอื่นนี่น้อยหรือเปล่าแต่ผมว่ามันก็น้อยนั่นแหละนะครับผม ซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะมาสุ่มผลหา หาไอ้ผลใหม่นะครับผมผลใหม่นะที่ผมยังไม่ได้จะมีผลสโนกับผลสติงนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาสุ่มมาเลยดีกว่านะครับอืม อันนี้ใช่ไหมกาชาโอเคสุ่มเลย หนึ่งเกรมสองแสนห้าไป ตึบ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 ผมไม่รู้ว่ามันเป็นผลสีม่วงหรืออะไรนะเฮ้ยได้ uncommon ว่ะ อ่าผลอะไรอ่ะ ไม่รู้ทิ้งไว้ก่อน สุ่มต่อเลยนะผมเราไม่รออะไรแล้วนะ อืมน่าจะเกลือนะผมรู้สึกว่าผมเอาทิ้งไม่ได้วะ โอเค น่าจะเกลือนะผมรู้สึกว่าฟาร์มมาแค่ห้าล้านนี่ไม่น่าจะพอนะ ขอผลม่วงสักผลก็ยังดีนะ อือหือ เกลือแดกนะเนี่ย ปึ๊บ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  อันแน่นี่ไง โคตรเกลือ เกลือแน่นอนคลิปนี้นะกินเค็มเลยอ่ะ อืมนี่ไงนี่ไง รู้สึกว่าไม่น่าพอนะ เฮ้ย เฮ้ยผลอะไรอ่ะผลพระเหรอ น่าจะใช่นะผมผลพระสีเหลืองอย่างนี้แม่งเหมือนกล้วยเลย อืมม่วง นี่ไงม่วงม่วงไหมล่ะม่วงไหมล่ะ แล้วมันมีสีเหลืองสองอันวะเนี่ยผลยีราฟเหรอ โอ้เงินผมจะหมดแล้วว่ะ ม่วง อือหือ What นี่คือผลอะไรคือผมต้องบอกไว้ก่อนเลยนะผมคือผมเพิ่งมาเล่น King Piece ด้วย แล้วคือผมยังไม่รู้แบบผลอะไรเลยคือผมไม่เคยเห็นรูปร่างผลเลยบางผลนะครับผมคือดูไม่ออกจริงๆโอเค มันคือผลอะไรมั่งวะเนี่ย ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปลองแดกเอา <laughs> นะครับโอเคเดี๋ยวเราสุ่มให้หมดเลย และ ขอม่วงสักผลก็ยังดีนะแม่ง ขอขอละขอละขอละกูไหว้ อืม เหนื่อย กูเหนื่อย เหนื่อย มันเหลือสองล้านแล้วอะม่วง ขอม่วง อ๋อ อันนี้ อันนี้เสือดาวใช่ไหม เสือดาว เนี่ย โอ้โห ขอสักผลเถอะ สักผลนะ ผลม่วงก็ได้ แบะ นี่ไง แต่คือผมไม่รู้ว่ารูปร่างผลไอ้พวกผลสโนว์กับผลสติงนี่มันเป็นยังไงนะ ผมไม่รู้นะอันเนี้ย ปึ๊บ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  อันแน่เนี่ย เกลือแดกเลยอ่ะ ปึ๊บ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  เอ้ยและ ฮ่า กูละเหนื่อย เอ้ย ผลอะไรอ่ะ ผลล่องหนเหรอ ล่องหนหรือบาเลียวะ บาเลียดิ เออ ล่องหนน่าจะเป็นสีขาวใช่ไหม หรือว่าไม่มีรูปร่าง โอ้ย มึงให้ม่วงกูสักผลเถอะ แม่ง <laughs> กูไม่มีจะแดกกันเนี่ย เหลือหนึ่งล้านแล้ว เออ เอาเข้าไป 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 เอาเข้าไปนะ โอ้ ทุกคนครับ ผมจนปัญญาแล้วอะ แม่ง ผมจะไม่มีเงินแล้วอะ อืม ผมจะไม่มีเงินแล้ว ผมจะสุ่มไม่ได้แล้วเนี่ย ไอ้เหี้ย ม่วงก็ไม่ให้กูสักผล หมด หมด โอเค เลิก เฮ้ย ไม่เป็นไร ผม เฮ้ย ผมยังเหลือเกมอยู่นี่หว่า ผมเหลือเกม เหลือเกมอยู่ เพราะฉะนั้น สุ่มไปซะ ขอผลม่วง ขอผลม่วง ขออย่างเดียว กูขอแค่ผลม่วงก็ได้อะ กูไม่เอาผลในพวกสโนว์สติงก็ได้อะ สัตว์เอ้ย สีเขียวแม่งยังไม่ออกให้กูเลย โอเค ไม่เป็นไร เอ่อ ด้วยความที่ว่าผมไม่เคยเล่น King Piece นะผม เคยเล่นนั่นแหละ แต่ว่าผมไม่ค่อยแบบมาสุ่มผลอะไรแบบนี้ ผมฟาร์มมามากกว่านะ ก็จะมาลองผลที่มันแบบว่า ที่ผมยังไม่รู้แล้วกันนะ อัน อันนี้ผลอะไรอะ อีทเลยแล้วกัน ยอม เอาผลน้ำแข็ง เอาน้ำแข็งไม่ได้อยู่ในหมวดหมู่ไอ้นี่เหรอเนี่ย อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ หมวดหมู่สีม่วงนะผม ไม่ได้อยู่ในหมวดหมู่แร เออ แปลกดี ก็แต่ skill มันก็เยอะดีนี่หว่า มันไม่ติดอยู่ในแรได้ไงวะ หรือว่ามันไม่ดี เฮ้ย ผมว่ามันก็เท่อยู่นะ เออ นะครับผม เนี่ย โคตรเท่ เนี่ย skill ก็กว้างนะ แต่มันน่าจะมีผลที่โกงกว่านี้นะ โอเคเดี๋ยวผมจะกินผลอื่นแล้วกันนะ เอาผลสีไหนดีวะ เอาอันนี้ดีกว่า ผมว่าน่าจะเป็นพระนะอันเนี้ย อีทเลยเฮียพระจริงด้วย อือ <laughs> เดินโคตรช้าเลย โอ้โห ต่อย เฮ้ย อือ อะไรเนี่ย โอ้โห ระเบิด ระเบิดร่างตัวเอง ต่อยพื้น เท่อยู่นะ เท่ ผมไม่เคยเล่น King Piece นะ ผมต้องขอโทษด้วยนะ ผมโอเค นี่อ่ะ อ๋อกลับร่าง โอ้โห เท่อยู่นะ เท่อยู่นะ เท่เท่เท่ ต่อไปเอาผลอะไรดีวะ กูต้องลองกินให้หมดใช่ไหม ผมหมาป้า อ๋อ ซี พี ไนน์ นะครับ อ่าฮะ ผลมันน่าจะกากด้วยแหละ ฮะ คำราม เหมือนฮาคิราชันเลย <laughs> ก็ไม่เท่าไหร่นะ เอาผลสีอื่นบ้าง กลับร่างก่อน โอเค แล้วก็กินอันนี้นะ ยำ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  เฮ้ย ชอปเปอร์ ชอปเปอร์ ไอ้เจ๋งว่ะ เฮ้ย เจาะเจาะเจาะ อ๋อ มันเป็นแปลงร่างใช่ไหมครับ นี่กังฟูพอยต์ ผมจำได้นะอันเนี้ย เฮ้ย what the fuck โคตรเท่เลยเหี้ยแม่งน่ารักมากอ่ะ น่ารักจัดเลย เอาเหี้ยแปลงร่างไม่ได้ เอาบั๊ก พักก่อนนี่ โอเค หายแล้ว กาดพอยต์ ก็ มันต้องร่างนี้ นี่ มันต้องร่างนี้นะ เพราะฉะนั้นแล้ว ต้องตบมันเลย อืม เขาบอกว่าร่างนี้ damage แรงใช่ไหมของชอปเปอร์ บุมฟาดบอสได้ อิช อิช ตั้งแต่มันสมัยเก่าๆเลยนะ เนี่ย อันเนี้ย ไอชอปเปอร์เนี่ยนะผม ตั้งแต่สมัยเก่าๆเลยอะ คือชั่ว อุ้ย โอเค เอาเป็นว่าพอดีกว่านะครับ เอากลับร่างไงวะเนี่ย โอเคนะครับ มา เดี๋ยวเรามาลองผลอื่นบ้างดีกว่า เอาสีขาวดิ สีขาวมันอาจจะเป็นผลสโนว์ก็ได้ หรือว่าผมไม่รู้เอง ไม่ใช่ดีกว่าผลไอ้อุ้งตีนหมีนะครับ วิววิววิวโอ้ยทำไมมันเท่จังวะ อ้าวเปล่าละ โอ้โห แต่มันน่าจะกากนะครับ ผลเนี้ย โอเค สีดำนี่คืออะไรอะ ผลระเบิดแน่นอนเลย ไม่ใช่ เอาผลเงานี่วะ <laughs> ระเบิดน่าจะสีแดง นะครับ โอเค รู้สึกว่าผมน่าจะลองหมดละ ไหนๆก็ไหนๆละ กูลองให้หมดเลยแล้วกัน อันนี้ลองไปแล้วนะครับ <laughs> ต้องกูต้องลองให้หมดทุกผล อันนี้ก็เอาไปแล้ว อ๋อเฮียมันกลับร่างไม่ได้ โอเค เอาเป็นว่า อืม ผมควรจะกินผลไหนดี ผมกินในนี้ดีกว่า ผมกินพาดีกว่า เฮ้ย ไม่เอาไม่เอาไม่เอา เนี่ยในผลแดง ผลสีม่วงนี่คืออะไรวะ เดี๋ยวขอกินหน่อย เออ เอาผลยาง เอาผลยาง มีเกียร์สี่ด้วย มีเกียร์สี่ด้วย นี่ผมชอบเล่นมาก แม่งเท่ เอาทำไมมันต่อยเป็นแบบนี้วะ อะ ผมชอบเล่นผลนี้มากเลยนะ เอา ไม่ นี่ ติ้ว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  โอ้ โคตรเฟี้ยวเลยนะครับผม โอเค ก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะผมก็รู้สึกว่าจะไม่สำเร็จนะ ก็เป็นว่ากลัวเอาเงินห้าล้านในแมปนี้มาผ่านเล่นนะผม มาผ่านผลโง่ๆนะผม ก็สรุปแล้วก็คือไม่ได้ผลในพวกสโนว์กับสติงมาเลยนะผม ได้แต่ผลกากๆมานะผม โอเคผม ก็ถ้าเกิดใครชอบให้ทำคลิปแบบนี้อีกนะผม ก็อย่าลืมกดไลค์ถึง สิบไลค์หรือยี่สิบไลค์ก็ว่ากันไปนะผม โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้าผม บ๊ายบาย